สำหรับพี่ๆเอเจนต์นะคะ ที่ขายที่ให้กับเราเพียง 2 แปลงนะคะ ก็รับไปเลยค่าทอง 1 บาท สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปซื้อทองกันนะคะ แต่ก่อนที่จะซื้อทองนะคะ เรากำลังจะเข้ามาเบิกตังค์ก่อนนะคะ ได้มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เอา นี่ อันนี้นะคะถุงนี้200,000นะคะ แล้วก็ถุงนี้อีก 300,000เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อทองแจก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 กันนะคะ นี่นะคะเป็นทองที่เราซื้อจากพวกเซ้งเฮงนะคะ แล้วก็จะเอามามอบให้สำหรับพี่ๆเอเจนต์นะคะ ที่ขายที่ให้กับเราเพียง 2 แปลงนะคะ ก็รับไปเลยค่าทอง 1 บาทนี่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจซื้อแปลงที่ไทรน้อยนะคะ ตอนนี้เราลดพิเศษเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ 100,000 บาทเอาไปเลยค่ะ ได้ทุกคนทั่วหน้านะคะ คนขายได้ขายนะคะเอเจนต์ก็ได้ทั้งคอมมิชชั่นแล้วก็ได้ทอง ส่วนลูกค้านะคะ ก็ได้ส่วนลดไปเลยทันทีค่ะ 100,000 บาทค่ะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ